สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมบ้านพร้อมที่ดินอีกหนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านในทำเลที่ดีมากๆนะครับ ตัวที่ดินติดถนนเส้น สามศูนย์ห้าสอง เขาใหญ่วังน้ำเขียวนะครับ ตัวที่ดินเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ เนื้อที่ ห้า ไร่ หนึ่ง งาน แปดสิบ ตารางวานะครับ พร้อมบ้านหลังใหญ่หนึ่งหลังนะครับ ข้อดีของที่ดินแปลงนี้ก็คือด้านหน้าเขาติดถนนเส้น สามศูนย์ห้าสอง ส่วนด้านหลังเนี่ยเขาติดลำตะคองครับ ซึ่งจะเป็นอีกไม่กี่แปลงนะครับ ในเขาใหญ่ที่ได้ทำเลอย่างนี้นะครับ ได้ทั้งตัวติดถนนเส้นหลักนะครับ แล้วก็ได้ทั้ง ด้านหลังที่ติดลำตะคองคลองใหญ่เลยนะครับ ตัวบ้านเองเนี่ยถึงแม้จะสร้างมานานนะครับ แต่สภาพบ้านก็ยังดูดีอยู่นะครับ สภาพแวดล้อมยังดูดีอยู่ ตอนนี้เรามองภาพจากกล้องมุมสูงนะครับ จะเห็นว่าตัวบ้านเองเนี่ยก็อยู่ในทำเลค่อนข้างดีนะครับ ฝั่งตรงข้ามของบ้านเนี่ยเป็น โครงการที่ดินจัดสรรขนาดใหญ่นะครับ ขายในราคาที่สูงมากนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่คนละฝั่งคลองกับโครงการบ้านจัดสรรนะครับ ตัวบ้านเองนะครับก็สร้างมาหลายปีนะครับ แต่ก็สภาพแวดล้อมก็ยังดูดีอยู่ ภายในตัวบ้านก็ยังดูแลดีอยู่นะครับ เจ้าของอยู่ต่างประเทศนะครับ นานๆจะกลับมาทีนึงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็มีคนที่ดูแลบ้านเพื่อให้สภาพแวดล้อมภายในตัวบ้านรวมถึงสวนนะครับ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ที่ดิน ห้า ไร่ หนึ่ง งาน แปดสิบ ตารางวานะครับ พร้อมบ้านอีกหนึ่งหลัง เปิดเสนอขายในราคา แปดสิบ ล้านนะครับ เรื่องราคายังคุยกันได้อยู่ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อทีมงานปากช่องแลนด์เข้ามานะครับ เรายินดีพาชม อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ ยี่สิบหก ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ค่อยเจอกัน อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ